เปลี่ยนทุกพื้นที่กลางแจ้งให้ปลอดยุงและแมลงรบกวน ด้วยโคมดักยุงโซล่าเซลล์รุ่น IK555 มาพร้อมหลอดไฟ LED แสงสีม่วง 2 หลอด กำลังไฟ 20 วัตต์ ครอบคลุมพื้นที่การใช้งานกว้างถึง 200 ตารางเมตร ใช้งานได้ยาวนานตลอดคืนด้วยแบตเตอรี่ 12,000 มิลลิแอมป์ระบบชาร์จไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 26 วัตต์ มั่นใจในความทนทาน ตะแกรงอลูมิเนียมด้านในไม่เป็นสนิม และโครงขาเหล็กเคลือบสีกันสนิมมาให้ เหมาะสำหรับใช้งานกลางแจ้ง กันน้ำ และกันฝน ประกอบง่ายในไม่กี่ขั้นตอน ประกอบขาเหล็กเข้าด้วยกัน และขันน็อตให้แน่น ติดตั้งตัวเครื่องและแผงโซลาร์เซลล์ ปรับมุมแผงให้ได้องศาที่เหมาะสม ต่อสายไฟเข้าด้วยกัน โดยสังเกตบ่าล็อกด้านในใส่ให้ตรง วิธีทดสอบระบบหลังจากประกอบเสร็จ เปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่อง นำแผ่นกระดาษมาปิดบนแผงโซลาร์เซลล์ หลอดไฟจะติดทันทีใน 5 วินาที เครื่องพร้อมใช้งาน วิธีชาร์จ วางโคมดักยุงโซลาร์เซลล์ในพื้นที่ที่มีแสงแดดส่องถึง เพื่อชาร์จไฟอัตโนมัติ หรือใช้สาย USB 5 โวลต์ที่แถมมาให้สำหรับการชาร์จจากภายนอกเพื่อความสะดวก การทำความสะอาด ใช้ผ้าแห้งเช็ดแผงโซลาร์เซลล์ ปัดตะแกรงด้วยแปรงขนอ่อน ถอดถาดดักยุงด้านล่างไปทำความสะอาด และนำกลับมาใส่ที่เดิม ควรชาร์จไฟใหม่ทุกๆ 3 เดือน หากไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานาน และควรมีผู้ใหญ่ดูแลเมื่อใช้งานใกล้เด็กเล็ก